ต้องขอกล่าวว่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับนะมันจะมารีวิว mod Minecraft PE ครับหรือ Minecraft Pocket Edition 0.13 0.13.0 กันแล้วครับจุดหนึ่งครับพูดผิดนะ วันนี้จะมารีวิว mod Too Many Item นะครับนะเป็น mod เสกของนั่นเองนะครับนะที่โหลดจาก Play Store นะครับนะเดี๋ยวนี้มันได้อัปเดตแล้วใช้กับเวอร์ชัน 0.13.0 นะครับนะจุดหนึ่งจุดหนึ่งด้วยครับจุดหนึ่งใช้ได้ครับนะ วิธีการ ใช้ครับนะง่ายมากครับนะแค่คลิกเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับนะเสกทุกอย่างเหมือนเดิมทุกอย่างเป๊ะทุกอย่างครับ ส่วนใครที่รู้แล้วนะครับนะก็ไปโหลดได้จาก Play Store นะครับส่วนคนที่ยังไม่รู้นะครับนะ ก็ มาดูคลิปนี้ก่อนนะครับนะ มาดูวิธีการพูดของผมก่อนนะครับนะ วันนี้ก็อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟเป็น map ของผมเองครับนะได้สร้างกับเพื่อนนะครับนะแต่เพื่อนก็ไม่ค่อยจะสร้างหรอกผมสร้างคนเดียวเองนะครับนะ ที่ลงคลิป PVP ไปนั่นเองครับนะที่เล่นกับเพื่อนครับนะคลิปนั้นแหละครับนะ ส่วน mod นะครับนะมันเรื่อง mod กันนะครับนะ วิธีการใช้ครับง่ายมากเลยครับนะส่วนคนที่ใช้เคยใช้แล้วครับนะ มันจะใช้ง่ายมากเลยครับ ส่วนคนที่ยังไม่เคยใช้ครับนะมันก็จะ คลิกเข้าไปครับนะมันก็เสก ง่ายๆครับ ค่ะผมเล่นใหม่ๆผมยังเล่นได้เลยนะครับนะ ส่วน mod ที่ผมเคยรีวิวไปครับที่เป็นภาษาอังกฤษล้วนนะครับนะมันจะเล่นยากมากเลยครับนะ ใครอ่านอังกฤษไม่ออกก็ งั้นนะครับนะ ก็คลิกมั่วไปอะไรเงี้ยมันก็ยากครับนะ แล้วก็ mod ในตัวหนึ่งครับนะที่มีรูปขึ้นครับนะมันก็จะ ยากสักนิดนึงครับเพราะว่าของ enchant อะไรก็ไม่มีให้ครับนะแต่สำหรับ mod ตัวนี้ครับนะ มีการ enchant มีของมีอะไรพร้อมนะครับ คลิกตรงนี้ครับนะมันจะ enchant ให้ครับนะไหนดูก่อนนะ นะครับของก็เยอะมากเลยครับนะเห็นไหม ส่วนวิธีการ enchant ก็ง่ายเนี่ยกลางวันกลางคืนก็ปรับได้ครับนะเห็นไหม น้ำยากระโดดอะไรก็เสกได้เหมือนเดิมครับมาไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับนะ นั่นแหละ ของอาจจะเหมือนเดิมครับนะผมลองเสกดาบมาครับนะ เราลอง enchant ดาบเพชรดูนะครับนะ นะครับคลิกแล้วก็คลิกคลิกไปเลยครับนะมันก็จะมีมากมายให้เลือกครับนะ คุณจะเลือกแบบไหนหรือจะเลือกแบบ เดียวก็ได้ผมเลือกหลายแบบหรือทุกอันเลยก็ได้ครับนะ ง่ายๆครับนะเห็นไหมคลิกไปเรื่อยครับมันจะขึ้นเลขไปเรื่อยครับนะหรือจะเวลร้อยเวลพัน เลเวลแบบสูงๆอ่ะสูงสุดเลยถ้าคุณขยันพอครับนะ แต่คุณขี้เกียจคุณก็เอาพอประมาณก็พอแล้วครับนะ โกงมากก็จะไม่ดีซะหน่อยครับนะ อันนี้ก็เป็นบ้านนะที่สร้างเองมีฟาร์มข้าวฟาร์มสัตว์นะครับนะ สำหรับคน ที่ยังไม่เคยเล่นนะครับนะหรือคนไม่รู้ว่าโหลดยังไงครับโหลดจาก Play Store นะครับนะ ส่วนวิธีการโหลดนะครับนะผมจะสอนหลังคลิปนะครับนะ ส่วนคลิปนี้ก็มารีวิวแค่นี้นะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด Subscribe และกดแชร์นะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับนะ ส่วนสำหรับคลิปนี้นะครับนะก็มารีวิวแค่นี้ครับนะอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยครับว่า ไม่เข้าใจตรงไหนครับนะงั้นผมให้ผมสอนตรงไหนก็บอกมาได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบายมาดูวิธีการสอนกันนะครับนะ เอาละครับนะคลิกเข้ามานะครับนะใน Play Store แล้วก็พิมพ์ตามผมครับนะเห็นไหมเป็น mod ลักษณะอย่างนี้ครับนะเห็นไหม เน็ตอาจจะกากนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่า <laughs> ดูคอมเมนต์กันนะครับนะ ดีชิบหายเลยครับอะไรเนี่ยดีทำไมไม่มีอะไรโหน่าจะใช้ให้เป็นนะครับนะเพราะโหลดมาต้องติดตั้งและโหลดบล็อกอ๋อโหลด Block Launcher มาเล่นด้วยครับนะ Block Launcher ก็มีแนะนำข้างใต้ครับนะดูรูปครับนะ รูปก็จะมีการสอนบอกนะครับนะโชว์ซะหน่อยนะครับนะอะไรประมาณนี้นะ เห็นไหม เห็นไหม ง่ายมากครับนะแค่โหลดไปตัวเองการแนะนำนะครับนะแนะนำแอป ก็จะมีแอปดีๆมากมายครับนะก็ลองมาหาเล่นกันได้ครับนะ ส่วนการดูชื่อครับนะชื่อตรงข้างบนนะครับนะเห็นไหม ก็พิมพ์ชื่อนี้ไปเลยนะครับนะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ บ๊ายบายครับแค่นี้แล้วครับมา